เราอยู่ตรงโค้ง ช่วงปลายหาดนะ ผ่านร้าน กาแฟ เฮอร์ ริออตคาเฟ่ ตรงโรงแรมแฮนด์โฮเทล ตรงนี้ก็จะมี The Set ผ่านโค้งตรงนี้ไปก็จะเป็น ปลายหาดบางแสน เราเอากาแฟมาจิบ พาไปดูด้วย เอาเก้าอี้มาด้วยนะวันนี้ อันนี้ยังเป็นสิ่งที่หลงเหลือของบางแสนกลางปีนะครับเห็นไหมไอ้รั้วสีฟ้าเนี่ย โซนอื่นเขาเก็บหมดแล้วแต่โซนนี้มันไม่มีอะไรมากันเขาก็เลยเก็บไว้แบบนี้แหละ มันไม่มีรั้วอยู่แล้วไงตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปก็จะเป็นโค้งปลายหาดบางแสน ผมข้าวของพลุงพลังมาเหมือนกันฮะ เช้านี้ก็น้ำขึ้นสูงสุดตอนเช้าแล้ว แล้วก็จะลงไปช่วงบ่ายๆก็จะลงต่ำสุดแล้วก็จะขึ้นสูงสุดอีกที ช่วงเย็น หลังพระอาทิตย์ตก เฮ้ย เพิ่งเห็น ต้นไม้แบบนี้ด้วย มันโดนสังกะสีกัดดูดิ ให้ดึงสังกะสีออกให้มันหน่อย ดูดิ ต้นไม้ยังสู้ เดี๋ยวเดินไปหาที่นั่งริม หาดนะ เตรียมอุปกรณ์แล้ว โอ้โหลมแรงคลื่นแรง ขาตั้งกล้อง ไม่ได้ประกอบมาตั้งแต่เช้า เอามาประกอบอยู่ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยวันนี้วันโล่งอยู่เลย วัน พฤหัสแล้วใช่ไหมนะ พ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยมาเท่าไหร่ช่วงนี้ คนน้อย เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนนะเพราะเรา ติดตั้งอุปกรณ์เราก่อน โอ้ขึ้น เมื่อวานเห็นมีฟองเขียวๆนิดนึง ดูดิวันนี้ ไม่ขึ้นไม่มีหรอกมั้ง วันนี้เจือจางแต่ได้กลิ่นแพลงก์ตอนเบาๆอยู่นะ <coughs> นะน้องหมาตัวนี้เพื่อนเรานี่หว่า ได้เจอบ่อยแล้วหมาตัวนี้ โอ้ลมแรงต้องใส่ไม้แล้ว ขอติดอุปกรณ์ก่อนนะ ขึ้นแรงเลยแล้วสวัสดีนะครับพี่โต เดี๋ยวขอตั้งเก้าอี้ก่อน รถนี่มันวิ่งเฉียดเลย ฮะติดตั้งใหม่แล้วได้ยังใหม่ เราก็มาแต่เช้ามารบกวนเขา ทำงานอยู่ได้ มีคนมาเก็บขยะด้วยฮะ หรือไง เดี๋ยวนะ ได้ไหมมุมกล้องเรา ขอดูภาพขาตั้งกล้องหน่อยครับพี่ลมแรงยังไม่ล้มอ๋อ เบาๆเลยไม่ใช่เดี๋ยวนะ เราติดตั้งแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะ นั่งถอดออกใช่ไหม อึ๊บ เห็นไหม ขาเล็กๆแบบนี้ อึ๊บ น้าแมทธิวก็มาน้าแมทธิว เดี๋ยวเราต้องหลบหน่อยดีกว่า เพราะรถมันวิ่งมาเก็บขยะ เดี๋ยวมันจะมากินเราเฮ้ยโอ้ นี่เราต้อง ใกล้ๆตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่านี่ ดีครับ เดี๋ยวเราจะนั่งกินอะไรไปพลางๆ คลื่นดีจริงๆ เอ๊ะมือถือ อุปกรณ์ Wi-Fi เราจะ ไปถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้แหละนะเป็นได้มุมนั่งของเราขอนั่งกินก่อนนะ ขอนั่งกินกาแฟก่อนนะแลดูคลื่นไปด้วย ไม่ค่อยเห็นหรอกคลื่น เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมให้ จะเป็นมุมด้านหลังอันนี้นั่งหลบนั่นเฉย นั่งหลบ อุ้ยน้องหมามาแล้ว <laughs> ตัวใหญ่ด้วย อึ๊บอ๋อมัน <coughs> เจอ หมา เจ้าอื่นโอ้โหตัวใหญ่ วันนี้เสมือนวันโล่งเลยฮะแต่ไม่ใช่วันโล่งนะวันโล่งจริงๆเป็นวันอังคาร วันอังคารเป็นวันหยุดค้าขายริมชายหาด แต่วันนี้นี่ เป็นวันปกตินี่แหละแต่ว่ามันเป็นช่วง เรียกได้ว่าเป็นต้นสัปดาห์อยู่ เฮ้ยมันมีความเขียวจริงๆนะ น้ำมีความเขียวอยู่แต่เบาๆ เป็นฟองละอองเขียวๆ เบาๆน้อยๆยังไม่เยอะมาก ถ้าน้ำมันขึ้น มันก็คงจะสลายหายไปมากกว่านี้ เราหลบคงหลบพ้นรถอันนี้นะ รถที่เขามาเก็บขยะริมน้ำ เฉียดฉิวดีไหม หลบอีกหน่อยดีกว่า เหมือนมันมาใกล้เหลือเกินเราต้องหลบนี้ดีกว่าอย่างน้อยให้มันกินต้นมะพร้าวก่อนนะ เดี๋ยวให้มันมากินเรา ทะเลโล่งทะเลสวยอ๋อเหรอเอาแอดหลบไปก่อนละ แอดจิบกาแฟเช้าอร่อยระวังฝนตกจบข่าว ไม่ตกหรอกวันนี้ แต่มันเหมือนกับลมแรงๆอยู่นะ ดูดิมันมีความเขียวอยู่เบาๆเหมือนกันนะ เราจะจิบกาแฟตรงไหนดีเนี่ยเห็นไหม เอาของเราทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย เราต้องเห็นแบบเห็นทะเลด้วยสิ เห็นทะเลมันต้องตรงมุมนี้มุมนี้ เห็นเบื้องหลังดีกว่า นี่ไหม เห็นมุมเบื้องหลัง ตอนจิบกาแฟ อะไรวะนี่ <laughs> มิติใหม่นะครับผมแห่งวงการ ทีวี เดี๋ยวนะขอจิบกาแฟนิดนึงเดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมแล้วเดี๋ยวหาที่นั่งใหม่ ไปนั่งตรงล็อกตะบอยดีไหม ตะบอยยังไงไม่มาหรอกตะบอยวันนี้หยุด เปลี่ยนมุม ไปนั่ง ข้างบนนั้นดีกว่า โอ้ลมพัด นั่งล็อกหนึ่ง แหลมแท่น ช่วงนี้เขาไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่คนไม่ค่อยมีเขาจะมาตั้งนู่นวัน ช่วงวัน ศุกร์เสาร์ มุมนี้ได้เห็น ท้องทะเลกว้างใหญ่ แล้วก็ได้เห็นคลื่นซัด ตรงนี้ดีไหม แล้วตรงนี้แล้วเราไปยืนท้าคลื่นดีกว่า ไม่ได้ยืนท้าคลื่นแบบนี้นานแล้ว วันนี้ขอกินกาแฟท้าคลื่นหน่อยสิ อึ๊บ เอาของเราวางไว้นี่แหละ โหคลื่นมีฟองเป็นสีเขียวบ้าง โอ้โห มาอย่างนี้เปียกแน่เลย คอยดูเราจะหาจังหวะที่เราไม่เปียกนะคอยดู โอ้ แค่จะเข้าไปยังไม่ได้เลยฮะ ไม่เปียกแน่ โอ้โห โอ้โห ได้เท่านี้แหละดูคลื่นท้าคลื่นเท่านี้แหละ โอ้โห ไปดีกว่า โอ้โห มาได้ซีนเปียกแล้ว ไม่ต้องกินแล้วเค็มแล้วตอนนี้ เนี่ยถ้าเป็นชาวตอตอนี่คงถูกใจมากเลยนะ เราเปียกแบบนี้นะ ไม่รู้มันเข้าเปล่าเนี่ยเปียกน้ำแล้วไหม อ้าวฝนลงเม็ดนี่หว่า ดู ฝนลงเม็ดแล้วเก็บดีกว่า โอเควันนี้ไปดีกว่านะ ไม่ไหว ฝนลงเม็ดละ เปียกไปครึ่งตัวแล้วฝนลงเม็ดแล้วด้วย เห็นเม็ดฝนไหม ฝนเพิ่งมาเห็นไหม จะให้ดูเม็ดฝน สวัสดีนะครับคุณ อดิศักดิ์แต่เม็ดฝนมาแล้วนะผมต้องไปละ ให้ดูเม็ดฝนก่อน ดูสิ เปียกไปครึ่งตัวเลยเรา